ท่านผู้ชมลองมองสิครับว่า ในวันที่เกิดวิกฤตเราเดินไปตัวเปล่า หรือเราเดินไปพร้อมกับหนี้สิน วันที่เกิดวิกฤตเรามีเงินเก็บในกระเป๋า หรือเราเดินออกไปทั้งที่ตกงานและไม่มีเงินเก็บเลย เพราะการที่เราวางแผนที่จะเกษียณตั้งแต่วันแรกที่เราทำงาน มันจะให้เราเกิดความตระหนักว่าเราต้องเก็บเงินนะ ถามว่าทำไมผมถึงให้ท่านผู้ชมมีมุมมองแบบนี้ เพราะผมอยากจะให้ท่านผู้ชมมีความมั่นคงในอนาคต เพราะประวัติศาสตร์ของโลกและของประเทศไทยมันเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งเราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ แต่ถ้าเรามีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่วันที่เราเริ่มทำงาน ไม่ว่าวิกฤตจะเกิดขึ้นตอนไหน เราก็จะสามารถที่จะมีชีวิตอยู่รอดได้อย่างปลอดภัยและมั่นคง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ช่องที่จะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับการทำธุรกิจ และช่องที่จะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงตัวเองมาบอกเล่าท่านผู้ชมนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปเรื่องราวต่างๆ บอกเล่าเกี่ยวกับอนาคตอาชีพการเลี้ยงวัว ได้วิเคราะห์ธุรกิจที่ควรที่จะลงทุนในอนาคต ได้แนะนำแท็กติกในการทำธุรกิจ และได้แนะนำแนวคิดวิธีการพัฒนาตัวเอง บอกเล่าท่านผู้ชมออกไป ได้มีท่านผู้ชมได้ให้ความสนใจได้เข้ามารับชมรับฟังจำนวนมาก นั่นได้แสดงถึงว่าณวันนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านได้ตระหนักถึงความมั่นคงของอนาคต มีท่านผู้ชมหลายๆท่านอยากจะให้ผมได้ให้คำแนะนำว่า เราจะมีแนวคิดอย่างไรในการที่จะทำให้เรา มีวิถีชีวิตตอนบั้นปลาย วัยเกษียณหรือตอนที่เราอายุมากขึ้น เรามีรายได้ที่สูงและก็ มีวิถีชีวิตที่มั่นคงนะครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการที่เราจะเตรียมตัวรองรับวัยเกษียณ ณ วันนี้อยากให้ท่านผู้ชมมองกลับไปว่าคนที่อยู่ในวัยเกษียณอายุ หรือคนชรา คนที่มีอายุมากๆของประเทศไทย วันนี้มีความพร้อมในการที่จะเกษียณหรือยัง ผมสังเกตนะครับ ผมมองเลยว่าวิถีชีวิตของคนไทยวันนี้มีเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่พร้อมที่จะเกษียณอย่างมั่นคง แต่โดยส่วนใหญ่เมื่ออายุมากขึ้นแล้วก็ยังยากลำบาก นี่คือสิ่งที่เราพบเจอ ในชีวิตประจำวัน การที่เราจะทำให้เราอยู่ในวัยเกษียณที่มีความมั่นคงทำอย่างไร วันนี้ผมจะเอาประสบการณ์และมุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ที่ผมได้มีโอกาสได้รับชมรับฟังมาบอกเล่าท่านผู้ชมนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมมองอย่างนี้ครับว่าตั้งแต่ที่เราเริ่มเรียนหนังสือแล้ว วันที่เราจบการศึกษา ช่วงที่เราไปเรียนหนังสือมัธยมหรือมหาวิทยาลัย ให้ทุกคนใช้ชีวิตช่วงนี้ให้สุดๆไปเลย ใช้ให้คุ้มค่า ใช้ให้มีประโยชน์ ใช้ให้เห็นถึงชีวิตวัยรุ่น แต่อย่าไปมั่วสุมสิ่งที่ผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นการพนัน หรือทำอะไรที่ไม่ดีเด็ดขาด แต่การที่คุณจะเล่นกีฬา การที่คุณจะสนุก การที่คุณจะท่องเที่ยว คุณใช้ไปเลยให้คุ้มค่า เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องมากังวลว่าคุณจะไม่ได้ใช้อีกในอนาคต เมื่อเราเรียนจบมหาวิทยาลัยออกมา ให้ทุกคนตอบตัวเองเลยครับ ตั้งแต่วันที่เรียนจบ บอกว่าเราเกษียณแล้ว ให้คุณบอกตัวเองเลยว่าเราจะเกษียณตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป การที่เราเตรียมตัวที่จะเกษียณทันทีหลังจากที่เราเรียนจบคืออะไร มันจะทำให้เราได้เก็บเงินตั้งแต่เงินเดือนแรกที่เราได้รับจากวัยที่เราออกไปทำงาน เพราะการที่เราวางแผนที่จะเกษียณตั้งแต่วันแรกที่เราทำงาน มันจะให้เราเกิดความตระหนักว่าเราต้องเก็บเงินนะ ถามว่าทำไมผมถึงให้ท่านผู้ชมมีมุมมองแบบนี้ เพราะผมอยากจะให้ท่านผู้ชมมีความมั่นคงในอนาคต เพราะประวัติศาสตร์ของโลกและของประเทศไทยมันเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งเราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ แต่ถ้าเรามีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่วันที่เราเริ่มทำงาน ไม่ว่าวิกฤตจะเกิดขึ้นตอนไหน เราก็จะสามารถที่จะมีชีวิตอยู่รอดได้อย่างปลอดภัยและมั่นคง ทำไมผมถึงมาพูดแบบนี้ ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับว่าประเทศไทยและทั่วโลกเกิดวิกฤตต่างๆ มาไม่รู้กี่ครั้งกี่ยุคกี่สมัยแล้ว เช่นในอดีตเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เกิดวิกฤตซับไพรม์เกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ เกิดวิกฤตการปิดธนาคารต่างๆ ทั่วโลก เกิดโรคระบาด แม้กระทั่งประเทศไทยเองเกิดวิกฤตปี 40 ปี 41 เรื่องของต้มยำกุ้ง disease และก็มาวิกฤตโควิด -19 ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า ถ้าเราไม่ได้เตรียมความพร้อมเลย เมื่อวิกฤตนี้มาถึง หลายๆ คนแบกรับความรับผิดชอบไม่ได้ ถึงขั้นต้องล้มละลายและฆ่าตัวตาย แต่ถ้าวันนี้เรามีเงินในกระเป๋า เราไม่ได้มีหนี้สิน เราไม่สนใจหรอกครับ เราอยู่ได้อย่างสบายไม่ว่าจะมีวิกฤตเกิดขึ้นกี่วิกฤต ถามว่าการที่ผมมาแนะนำแบบนี้ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมทำอย่างไร ผมแนะนำเลยครับว่าสำหรับน้องๆที่เพิ่งเริ่มทำงาน เวลาที่คุณออกไปทำงาน คุณไม่จำเป็นที่ต้องซื้อรถราคาแพง หรือไม่จำเป็นต้องซื้อรถยนต์ด้วยซ้ำวันนี้เราสามารถที่จะเดินทางด้วยขนส่งมวลชนเราสามารถที่จะใช้รถประจำทางหรือซื้อรถยนต์มือสองราคาถูกๆหรือซื้อรถใหม่ป้ายแดงที่ราคาถูกไม่แนะนำให้เราไปซื้อรถราคาแพงนะครับประเด็นที่1ประเด็นที่2ยังไม่แนะนำให้เราไปซื้อบ้านผ่อนบ้าน เพราะการผ่อนบ้านหรือการซื้อบ้านมันจะทำให้เราเป็นหนี้ธนาคารถึง 30-40 ปีนะครับเพราะว่าเขาให้ผ่อนยาวนานมากทำไมผมถึงพูดประเด็นนี้มันมีเหตุการณ์ของนักธุรกิจที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในปี 40-41 ที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งในประเทศไทยบางคนมีภาระเงินกู้มีภาระหนี้สินเมื่อเกิดวิกฤต ต้มยำกุ้งเกิดขึ้น หลังจากที่ตกงานไปแล้วไม่มีเงินที่จะผ่อนบ้านผ่อนรถ ทำให้ต้องถูกยึดบ้านยึดรถและก็ถูกฟ้องล้มละลายในขณะเดียวกันมันมีกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นมนุษย์กินเงินเดือนแต่ไม่ได้ซื้อบ้านซื้อรถยังใช้รถประจำทางยังเช่าบ้านอยู่ คนกลุ่มนี้กลับมีเงินเก็บ เมื่อเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งในประเทศไทย คนกลุ่มนี้กลับเอาเงินที่เก็บไว้มาซื้อทรัพย์สินที่วันนั้นมันมีการขายทอดตลาดที่ราคาถูกจำนวนมากหรือไปลงทุนในหุ้นและคนกลุ่มนี้กลับมาเป็นมหาเศรษฐีในประเทศไทยในวันนี้การที่ผมพูดแบบนี้ ผมจะเตือนท่านผู้ชมอย่างไรท่านผู้ชมลองมองสิครับว่า ในวันที่เกิดวิกฤตเราเดินไปตัวเปล่า หรือเราเดินไปพร้อมกับหนี้สินวันที่เกิดวิกฤตเรามีเงินเก็บในกระเป๋าหรือเราเดินออกไปทั้งที่ตกงานและไม่มีเงินเก็บเลย ผมพูดเรื่องนี้เพื่อผมจะถามท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมอยากอยู่ในสภาพไหน ผมเชื่อว่าการที่เราไม่มีภาระหนี้สินและเรามีเงินเก็บนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดในวันที่วิกฤตเกิดขึ้น ผมนำเรื่องราวนี้มาบอกท่านผู้ชม เพื่อที่จะบอกท่านผู้ชมว่าการที่อยากจะร่ำรวยและอยากที่ประสบความสำเร็จในวัยเกษียณเราควรทำอย่างไรผมเชื่อว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของคลิปนี้ท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์ผมฝากท่านผู้ชมนะครับลองเอาไปปรับใช้และช่อง MANA SRICHAN ขอเป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตให้กับคนที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยนะครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ